ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ ขณะนี้เวลา 2:00 นะคะ นางฟ้าขออนุญาต ทำคลิป หนึ่งคลิปนะคะ เป็นพลังงานความรู้สึกของใครบางคน ส่งตรงถึงคุณผู้ฟังณตอนนี้นะคะ ขออนุญาตทำเป็นจอดำนะคะ เมื่อสักครู่นางฟ้าเปิดไพ่มา3ใบนะคะ ค่อนข้างตกใจนะคะ เป็นไพ่3ใบที่นางฟ้านอนอื่นๆอยู่แล้วง่วงแล้วก็หยิบขึ้นมานะคะ เป็น3ใบที่ออกมาเป็น3ดาบนะคะ3ดาบ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็10ดาบค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ จะอ่านยังไงอ่ะ ก็เลยแบบว่าโอเค งั้นขอทำเป็นจอดำอ่านไพ่3ใบนี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน นางฟ้าขอชื่อ topic คือความเจ็บปวดที่ลืมไม่ได้ ยากจะตัดใจลืมนะคะ หากแม้นว่าตรงกับใครก็คือตรง หากแม้นว่าไม่ตรงก็ถือว่าฟังเสียงนางฟ้าอันแสนเยือกเย็นและก็หลอนละทวยก่อนนอนนะคะ นางฟ้ามองว่าคุณกำลังดีลความสัมพันธ์อยู่กับชาว ธาตุน้ำค่ะ ราศีมีน แล้วก็ธาตุลม ราศีตุล แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานจากชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ราศีตุลส่งถึงนางฟ้าคือ มีความเจ็บปวดของคนบางคนหรือว่าใครสักคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ดึงคุณเข้าไปในความรักที่มันเป็นเกมความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับ นางฟ้ามองว่าคนคนนี้นะคะ ความที่เป็น10ดาบใช่ไหมคะ เลข10ปกติแล้วเลข10มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดอะถึงขั้นสุดอะตอนนี้คนที่กำลัง เคยดิวคุณเข้าไปในความสัมพันธ์รักสามเศร้า เขากำลังเจ็บปวดเพราะว่าคุณทำใจได้ คุณตัดใจได้แล้วที่จะไม่เลือกเขา คุณตัดใจได้แล้วที่จะ move on แต่เขาตัดใจไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังเหมือนทะเลาะเบาะแว้งกับคนของเขาอยู่นะคะ คล้ายๆพลังงานคือคนของเขาจับได้ว่าบุคคลเหล่านั้นแอบซุกคุณแอบรักคุณใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็ไปเกิดการทะเลาะ มันเป็นกงกรรมกงเกวียนของคนนั้นที่กำลังรับกรรมอยู่ และตอนนี้ความเจ็บปวดที่คุณเคยมีกับเขา อยู่ๆคุณกลายตกไปเป็นความรักในความลับ คนคนนั้นพยายามยื้อแล้วก็อยากจะกลับมาในชีวิตคุณ ขอโอกาสคุณหนีคนของเขามาโทรหาคุณมาเจอคุณมาเจอคุณ แต่คุณผู้ฟังตัดทุกช่องทาง ปล่อยทุกช่องทางไม่สนใจไม่แยแส ต่อให้เขาจะใช้วิธี take action ยังไงคุณผู้ฟังก็ไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัย เป็นพลังงานความหดหู่จากใครส่งตรงถึงนางฟ้าในตอนนี้ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าไพ่ที่ออกมาคือแบบว่างงมาก 3 ดาบ 10 ดาบ แล้วก็ Wheel of Fortune คุณกับเขาอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนที่เกิดวันที่ 13 เลข 13 คนเกิดเลข 13 มีผลในชีวิตคุณตอนนี้ คนเกิดเดือนมีนา เดือนตุลา อาจจะเคยทำให้คุณทุกข์ใจ ตรอมใจ และตอนนี้เมื่อไพ่ Wheel of Fortune ออกมานางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังปล่อยแล้ว ปล่อยจริงแล้ว ต่อให้คุณผู้ฟังอยากยื้ออยากรั้ง แต่ในใจศีลธรรมของคุณผู้ฟังมันตัดค่ะ มันตัดให้โดยอัตโนมัติ เพราะว่าน้ำตาทุกหยด ทุกหยดที่คุณเคยร้องขอเคยให้เขามันแห้งสนิทมันแห้งไปหมดแล้วอะแต่กลับกลายเป็นเวรกรรมที่มันไปกระแทกซ้ำกับตัวเขา กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ตอนนี้เขาอยู่กับความรู้สึกที่มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับคนที่เขาเหมือนจะหมดรักแล้ว แต่ต้องอยู่เพื่ออะไรนางฟ้าก็ไม่รู้แต่ว่า ดวงใจเขาความรู้สึกเขา ความคิดถึงความโหยหา ความเสน่หามันส่งตรงถึงคุณคนเดียวเลย ตอนนี้ คนที่มีเลข 13 เลข 1 เลข 3 หรือ 31 ได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดปี 13 วันที่ 13 หรือ มีเลข 31 ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากบอกว่า เจ็บปวดมากเลยที่คุณหันหลังปล่อยมือให้ เจ็บปวดมากเลยที่คุณกล้าตัดเขาออกจากวงจรชีวิต เจ็บปวดมากเลยที่ติดต่อคุณไม่ได้ มืดสนิทเลยเหมือนจอดำๆของนางฟ้าที่อ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังดู ความมืด ความเงียบที่อยู่ในหัวใจเขามันกัดเกาะมันทำร้ายเขา เขาอยู่อย่างทรมานและตายทั้งเป็นในตอนนี้นะคะ ความเจ็บปวดที่คุณได้รับเขาสาแก่ใจเขารู้แล้วว่ามันทุกข์ทรมานมันเจ็บแค่ไหนสลับพลังงานเอาได้นะคะ ตอนนี้คนที่เขาดิวอยู่คุยอยู่ก็อยู่กับเขาแบบเย็นชาเฉยเมยไม่สนใจกับข้าวกับปลาอะไรก็ไม่อยากจะทำให้เขาไม่อยากจะจัดแจงเสื้อผ้าหน้าผม นางฟ้ามองว่าเขาติดทะเบียนสมรสเขายังไม่หย่าเขายังไม่เลิกลา และเขาก็เลิกไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ และเขาก็เลิกรักคุณไม่ได้เช่นกันนะคะ วันนี้เป็นพลังงานของใครนางฟ้าอยากสื่อสารให้คุณรู้ว่า Wheel of Fortune 3 ดาบ 10 ดาบ คือคนคนนี้กำลังเจ็บปวดกำลังป่วย ป่วยใจ หากแม้ว่าเขาไม่ป่วยกาย เขาป่วยหัวใจมาก เขาอยู่แบบทุกข์ทรมานขมขื่นตอนนี้เขาอยากขอโทษคุณให้คุณอโหสิกรรมให้เขา คนคนนี้อาจจะจบความสัมพันธ์กับคุณไป 3 วัน 3 สัปดาห์ หรือถึงขั้น 3 เดือนหรือ 3 ปีมาแล้วแต่เขาเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้ ลืมคุณไม่ได้ หรือบางคนเป็น 10 ปีแล้วก็ยังลืมคุณไม่ได้ ผูกใจ ผูกกาย ผูกความรู้สึก ผูกจิตวิญญาณไว้กับคุณ แต่ตัวคุณเอง move on ไปถึงไหนต่อไหนแล้ว คุณผู้ฟังลองคิดดูนะคะ มีใครที่ดีลความสัมพันธ์กับคุณในอดีตที่เคยเป็นความลับ แล้วก็เคยทำให้คุณเสียน้ำตา และตอนนี้เวรกรรมกระแทกอัดเขาเต็มที่เลยนะคะ topic เบาๆ คืนนี้นะคะ ด้วยไพ่ที่นางฟ้าหยิบตอนมืดสนิทและเปิดไฟดูออกมาหลอนมากค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังหลับฝันดีหากแม้ว่าตรงกับใครก็อโหสิกรรมให้เขานะคะ Happy happy good night kiss นะคะ